ก็สวัสดีทุกท่านที่ติดตามชมเทปวิดีโอของครูต้านะครับ วันนี้ก็สอนที่พระธาตุนาดูนจังหวัดมหาสารคามนะครับผม <coughs> มือใหม่ของเรา อันนี้ก็ออกมาสู่ถนนบ้างแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปสอนต่อนะครับ เพิ่มทักษะไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวเรามาติดตามนะครับ ดาวจากเยอรมัน เตรียมตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ขับไปนู่นเลยนะครับ ทั้งๆที่ยังไม่เคยขับนะครับ ยังไม่เคยขับ แค่ขับเฉพาะในสนามเฉยๆนะครับ แต่ละพื้นที่นักเรียนจะต้องปรับนะครับ ปรับเรื่องของ ทักษะในเรื่องของการอยู่ร่วมกับคนอื่นนะครับ การสังเกตการมองนี่นะครับ บางคนเคยอยู่แต่ในสนามนะครับ นี่ก็เป็นพระธาตุนาดูนนะครับ ย้ำอีกทีนึงผมไม่ได้มาเที่ยวนะครับ มาสอนขับรถนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อไป อันนี้เราเป็นหลักสูตรเพิ่มทักษะนะครับ โอเค ตรงๆเรื่อยๆช้าๆ อันนี้ตรงเพิ่มทักษะในการเดินหน้าตรงถอยหลังตรงทั่วไปนะครับ <coughs> โอเค อย่าปรับเบาะในขณะที่เราเข้าเกียร์ทิ้งไว้เด้อเดี๋ยวขาลอยเดี๋ยวรถกระโดดได้ปะเนี่ย เตรียมเดินหน้าไปตรงนู้นครับ โอเคครับ มองที่เกียร์ดีเดินหน้าปุ๊บเข้าไปนู่นเลย ถอยรถตรงไปเรื่อยๆแล้วก็ไปหยุดข้างหน้าตรงร่มนั่นแหละแล้วก็ถอยหลังกลับมา นี่ก็เป็นการเพิ่มทักษะนะครับ แต่ย้ำว่าต้องดูวิธีการตรงไหนที่ควรจะเป็นไปได้ว่าสอนได้นะครับ <laughs> ท้ายให้ในเบียงลาดิเจ้าวนรถมาไหมไงท้ายให้
ออกคลิปแม่เฮา จริงดีๆไหมล่ะ
ครับได้นี่อยากออกคลิปน้ำโอเคมาเจ้าย้ำมาอีกมันมืด ไม่เลยครับพอดีผมกำลังออกคลิปอยู่นี่แหละ
ออกคลิปที่
ออกทั่วประเทศบอกเพิ่นได้ว่ามันเป็นหม่องไหนครับหม่องนี้
ไอ้อันพระล่มพระธาตุนาดูนนะครับผม
อ๋อความเป็นมาอย่างไรพ่อใหญ่
ไอ้โอ้ยเพิ่นกะสร้าง บุญกุศลมา สร้างตั้งของนะ
เดี๋ยวเรามาฟัง
ต้นไหม
มาฟังพ่อใหญ่พูดเรื่องพระธาตุนาดูนจักปีเหรอพ่อใหญ่
ไอ้อันตั้งพระธาตุปีที่7ได้ล่ะ
อ๋อพระธาตุปีที่7แต่ว่า คือหมายถึงว่าเฮ็ดบูรณะขึ้นมานี่ตั้งแต่ปี47
ไอ้บอตั้งองค์พระธาตุอ่ะ
อ๋อตั้งองค์พระธาตุครับผม
แต่ว่าขุดพบไอ้กาโถพอท่องดี
อืม
เพิ่นขุดพบอยู่หน้าเพิ่นนะครับ
อืม
เนี่ยมันที่เพิ่นบันเพิ่นก็เลย อยาก เพราะที่เจ้าคุณมันแคบมองสะพานไหมครับผม
อืมครับผมเป็นไดคนมาหลายบ่
โอ้หลายครับหลาย
ทั่วประเทศทั่วโลกกันบ่ครับ
ทั่วโลก
อืม
แต่ว่าผู้ใด มากอะมา เอา มาบูชาพระเรายังเป็นก็ดีเลยครับ
โอเคตั้งอยู่บ้านใดพ่อใหญ่ตั้งอยู่บ้านใด
ครับ ไออยู่ โคกดงเข่งครับ
ซื้อหม่องนี้ซื้อว่าบ้าน
โคกดงเข่งครับ
โคตรเอ้ยโคกดงเค็ง
ครับ
บ้านโคกดงเค็ง
บ่ได้บ้านเป็นโคกดงเข่งครับ
เนาะ โคกดงเค็งอ๋อ
แล้วที่หมอพระตั้งนี่900 ไร่ 2 งานครับ
โอ้โหจริงโหจริง <laughs> โอเคโอเคซื้อพระธาตุว่างใดพ่อใหญ่ พระธาตุ
พระบรมสารีริกธาตุครับ
นาดูน
นาดูนครับ
อ๋อ
มณฑลเนี่ยคือจะตั้งหนาไหมครับผม
มณฑลอีสาน โอเคโอเคครับผม
ครับ
โอเคครับฝากติดตามนะครับฝากติดตามผลงานการสอนต่อไปนะครับผมสำหรับพ่อใหญ่กับโอเคเพื่อนๆไปพันมาเนาะ
ครับ ครับครับครับ
โอเคโอเคโอเคครับพ่อใหญ่ขอบคุณหลายๆครับ
ครับ ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็ขอบคุณพ่อใหญ่นะครับเมื่อกี้มาให้ข้อมูลเรื่องพระธาตุนาดูน <laughs> แล้วมาสอนกันต่อนะครับ ก็ฝากกดไลค์ด้วยก็แล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่ติดตามอยู่นะครับโอเคครับหยุดก่อนเห็นเส้นตรงไหม
เห็นเนี่ยเส้นดำเนี่ย
วิ่งนั่นแหละวิ่งตามเส้นครับไปวิ่งไป โอเค ก็ฝึกไปหลายๆรูปแบบแหละครับมันก็ไม่ซ้ำแบบวิธีการคิดนะครับแล้วแต่ว่าคุณจะสอนกันยังไงนะครับ เห็นเส้นแต่เหยียบเส้นไม่ได้ครับวิ่งไปตามเส้น อันนี้ก็มั่วนะครับยังอยู่ในหมวดของการมั่วบอกว่าเห็นเส้นแต่ไม่สามารถวิ่งตามเส้นได้อย่างที่เราเห็นตามนี่แหละครับก็อย่างที่บอกครับยังคิดเองไม่ได้นะครับ โอเคยังไงก็ติดตามกันต่อไปนะครับ ถ้าสนใจวิธีการสอนนะครับโทรเข้ามาที่ 0883350072 นะครับตอนนี้กำลังฝึกเดินหน้าตรงถอยหลังตรงในที่กว้างนะครับซึ่งเป็นอะไรที่ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ ก็ฝึกไปเรื่อยๆครับไปหลายแบบหลายทักษะก่อนที่จะออกถนนใหญ่นะครับ ผู้เรียนจะต้องมองกระจกให้เป็นซ้ายขวานะครับผม ช้าๆ อย่าตั้งใจแต่ดูฝั่งเดียวนะดูอย่างอื่นไปด้วย อันนี้ก็เป็นการฝึกให้สังเกตนะครับผม ก็คือวิธีการต้องมีวิธีการนะครับ ต้องมีแนวคิด ไม่ใช่ว่าถอยมั่วนะครับ ถ้าคุณถอยมั่วคุณก็ได้เฉพาะในที่กว้างแหละครับ ที่แคบคุณก็ถอยไม่ได้นะครับ ดูนะครับเขาจะคิดได้ไหมว่าถอยหลังตามเส้นทำได้ไหมนะครับ เส้นเราก็เห็นชัดเจนอยู่แล้ว นะครับ ถ้ามันใกล้แสดงว่ามันชนครับ ชีวิตจริงคุณก็คือกำแพงบ้าน นะครับ อันนี้ก็คือชนนะครับ ยังไม่ได้นะครับ ยังถอยไม่ได้นะครับ ดูกันไปเรื่อยครับค่อยว่ากัน ฝากผลงานด้วยนะครับ ถ้าชอบก็โทรเข้ามาที่ 0883350072 นะครับ ที่เรายังไม่รู้เพราะว่าเราบางทีปรับกระจกไม่เป็นนะครับ ช้าๆไป อันนี้ผมเข้ามาอยู่ในรถแล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ดูท่าไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับ ก็เจอหลายๆรูปแบบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการถอยหลังตามเส้นกัน เส้น เบื้องตามเส้นตรงนั่นแหละ ซ้ายตามเส้นตรง ยังปรับตามเส้นไม่ได้นะครับ ดูนะครับระยะห่างจากเส้นยังเยอะมาก ยังได้เฉพาะทางแบบว่ากว้างๆนะครับยังทำตามอะไรไม่ได้นะครับ ลำบากตอนถอยนะครับทีนี้ดูนะว่าจะถอยหลังตามเส้นได้ไหม มือใหม่ ในเรื่องของวิธีการคิดนะครับ ยังคิดเองไม่ได้นะครับ ยังจะต้องนั่งควบคุมยังอะไรอยู่นะครับ อันนี้ผมจะให้เห็นผล หลังจากเมื่อเช้าเราสอนกันมาแล้วนะครับ แต่ก็ ยังใหม่ๆอยู่นะครับ ยังใหม่ๆอยู่เพิ่งประมาณบ่ายโมงนะครับ การสอนก็ยังประมาณเกือบๆ 3-4 ชั่วโมงนะครับ แนวคิดยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ นี่แหละ เวลามันประมาณว่าได้แต่ที่กว้างนะครับ ถ้าเป็นที่แคบถ้าจะมีการให้ทำโจทย์ที่มันยุ่งยาก ยังทำไม่ได้นะครับ นี่ยังทำไม่ได้นะครับ ทั้งๆที่เห็นเส้นอยู่เป็นเส้นตรงสีดำอยู่ที่พื้นเนี่ยนะครับ เนี่ยเส้นแต่ว่ายังทำไม่ได้นะครับ ได้แค่ถอยตรงธรรมดานะครับ เส้นสีดำอยู่ตรงไหนเนาะปรับเข้าหาเด้อปรับเข้าหา อันนี้คือถอยตรงอย่างเดียวไม่มีการปรับอะไรนะครับ อันนี้ก็ปรับผิดด้วยนะครับ ปรับอย่างนี้ก็ไม่เจอเส้นดำหรอก นั่นละนั่นละ ช้าๆรถมันจะต้องประกอบกับการช้ามันถึงจะปรับรถได้ เส้นสีดำอยู่ห่างมาก ปรับเข้าไปอีก อันนี้แนวคิดยังไม่ผ่านนะครับ แต่ว่าแค่ถอยหลังตรงได้เฉยๆยังไม่มีรายละเอียดนะครับ เดินหน้าก็บอกให้ตามเส้นดำแต่ก็ไปอยู่ตรงกลางมันเลยส่งผลให้การถอยหลังทำไม่ได้นะครับ หมุนขวามากขึ้นขวาตัวเอง โอเค ปล่อยไป ขนานเริ่มจะมาด้านซ้ายแล้วปล่อยไปเรื่อยๆ เส้นจะหมดแล้วนะครับโอเคเดินหน้าใหม่ตามเส้นสีดำ ทำยังไงก็ได้ให้มันใกล้เส้นไว้นะเวลาถอยหลังตัวเองจะได้ถอยได้ไง โอเคมองไกลๆอย่าไปมองข้างหน้านู่นมองให้ไกลๆไว้ปรับซ้ายเอา นี่แหละเห็นไหมครับฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับเทปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับผมสวัสดีครับ